ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก พฤษภาคม ก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาเป็นแนวทางด้วย เราไป ชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักเจ้านี้เอกหนุ่ม ฝากมาแนวทางบนตัวเดียวฝากมาหนึ่งตัวเดียว ฝากมาหนึ่งตัวเดียว ก็ ขอบคุณสำหรับแนวทาง ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่สิบสี่พฤษภาคม ต่อมาครับใบนี้ครับซัด ฝากมา แนวทางคู่ต้นบน หกแปด หกเจ็ด หกเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าเก้า ฝากมาหกคู่ต่อมาครับใบนี้ ฟ่างฟ่างข้าวฟ่าง ฟ่างฟ่างข้าวฟ่างฝากมาเด่นหกกับเจ็ด ชุดสองตัวหกศูนย์หกสี่หกห้าเน้นเจ็ดสองเจ็ดสาม และก็หกเจ็ดสอง ก็เป็นอีกหนึ่งมุมของฟ่างฟ่างข้าวฟ่างต่อมาครับใบนี้ เอ็นมี่คู่ตดโบนฝากมา แนวทางศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหกสองสี่สองห้า สองหก สี่ห้าสี่หกห้าหก ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของ b&y แนวทางคู่ต๊ดห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง ห้าสองแปดสองโทษทีห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสอง ห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสาม ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่ ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทางคู่ชุดสามตัวตรงสี่ชุด เจ้าของข้อมูลก็ฝากมาศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์หกเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ด ฝากมาสี่ชุดเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้เด่นล่างหนึ่ง เจ้าของแนวทางก็ฝากมาสามเจ็ดเก้าเจ็ด สามเจ็ดเก้าเจ็ด เจ้าของแนวทางก็ฝากมาสองคู่ เป็นแนวทางเด่นล่าง ต่อมาครับใบนี้ แนวทาง ดับ เด่นแต้มรอสนอ ฝากมาดับแต้มสามแต้มสี่แต้มเก้าก็เหลือเด่นแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสองแต้มห้า แต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปด เจ้าของแนวทางก็ฝากมา เป็นแนวทางดับเด่นแต้มต่อมาครับใบนี้นางฟ้าน้อย ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วครับ อดีตที่แล้วก็ฝากมา ผ่าน ผ่านคู่หกห้า ฝากมาหกแปดหกศูนย์หกห้าผ่านหกห้า ผ่านชุดรองชุดเน้นหลุด ในตอนใหม่นี้ครับ ก็ฝากมาแปดสี่ หกสี่ เก้าสี่ เน้นห้าสี่แปดห้า เน้นล่างแปดสี่หกสี่เก้าสี่ เน้น ห้าสี่แปดห้า ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยเอ็กคี โกกรานอัพ โบนฝากมาใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วครับ อดีตเก่าที่แล้วก็ฝากมาเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ก็ผ่าน ก็ผ่านศูนย์ครับนะ ต่อมาแนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมาที่หกเก้า หกเก้า ฝากมาสองตัว เน้นหกรองเก้าเน้นหกรองเก้า ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับข้อมูล ชุมต่อการครับ เอ้ยลา เอ้ยลาฝากมาชุดเดียวศูนย์ห้า ลูกห้า เอ้ยลาก็ ฝากมาแนวทางสองตัว คู่เดียว ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปันมาประจำ ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์หกเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด ที่จริงก็ฝากมาหลายชุดแต่คัดเหลือเด่น สี่ชุด อดีตที่แล้วศูนย์เก้าหนึ่งผ่าน ต่อมาครับใบนี้ครับอ.เต๋าครับ แนวทางโบน สองแปดหนึ่ง สามแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลการสามเก้านะ ต่อมาครับใบนี้ นางฟ้าน้อย ฝากมาแนวทางเน้นบนศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ห้าศูนย์แปด สามศูนย์ห้า สามศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปด ต่อมาเลยใบนี้ครับเอ็กลิทานากลิต ใบนี้เป็นอดีตเก่าครับท่าน อดีตเก่าที่ผ่านมาสรุปแล้ว ก็ผ่าน ฝากมาหลายชุดก็ผ่านชุดศูนย์หนึ่งเก้ากับศูนย์เก้าหนึ่ง ก็ผ่านชุดตรองและก็ชุดโต๊ด ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเราไปดูกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหลายชุดครับท่าน เอ็กมินจะบรรยายชุดเน้น สี่สองเจ็ด สี่ศูนย์เก้า สองสามแปด สองแปดสาม สองศูนย์หนึ่ง สี่สามเก้า หกสามเก้า หนึ่งแปดเก้า เจ็ดแปดสาม ตามด้วยหนึ่งศูนย์เจ็ด นอกนั้นก็เป็นคู่ ชุดรอง แคปหน้าจอได้ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม